อุ้ยอันนี้จะเป็นเขตวัดของใครหรือเปล่าเนี่ยมาดูซิท้องสนามหลวงนครหลวงพระบางสร้างโดยเฟิร์สน้องเฟิร์สอุ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้เขาจองพื้นที่ขนาดนี้เลยเนี่ยน้องเฟิร์สอ่ะเฮ้ยแต่น้องเฟิร์สนี่เขาทำสวยนะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคนเนี้ยคิดว่านะเขาสร้างใหญ่ขนาดนี้ก็โอเคนะเราดูนะเราดูว่าเขาจะสร้างออกมาเป็นยังไงนะครับน้องนี่ไงนครหลวงพระบางโอ้ยนี่ไงรูปปั้นของน้องเฟิร์สนะครับผมผู้สร้าง โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีป้ายบอกปะ ไม่น่ามีไม่รู้คืออะไรแต่สวยสวยจัดเหมือนเจดีย์เลยอ่ะใช่ป่ะมันน่าจะเป็นพระปฐมเจดีย์อะไรอย่างงี้ป่ะถนนนครหลวงอุ้ยอันนี้ธงลาวด้วยน้องอันนี้เป็นเขตลาวเหรออุ้ยนี่ไง สวยจัดอุ้ยคนนี้สร้างสวยนะเนี่ยวัดวิชุนราชวัดวิชุนราชเราไปดูด้านในกันดีกว่านี่เป็นประตูด้านในโอ้ย วัดวิชุนราชดูด้านในกันครับด้านในมีอะไรเอ่ย อุ้ยมีเจดีย์ด้วยยินดีต้อนรับสู่เขตอ่าไอเดียนะครับเนี่ยถนนเขาก็สวยอ่ะสวยจัดอ่ะโซนเนี้ย